ในชีวิตผมได้ยินได้ฟังเรื่องของปอบ และได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ที่เชื่อกันว่าเจอผีปอบอยู่2 ครั้ง จึงขอนำมาเล่าให้ฟัง ไม่ได้มุ่งหมายให้เชื่อถือจนเกิดความงมงาย เป็นการเล่าเรื่องแปลกๆสู่กันฟังก็แล้วกัน เหตุการณ์แรกเป็นเรื่องเล่าจากคนที่ผมรู้จัก ผมได้ร่วมงานกับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง อายุสัก 25-26 ปี มาวันหนึ่ง บริษัทของเราไปเที่ยวล่องแพกัน ก็เลยได้เห็นว่าน้องเขาคาดตะกรุดดอกใหญ่ แบบที่เรียกกันว่าตะกรุดโทนยาวเกือบคืบไว้ที่เอว เป็นตะกรุดถักเชือก หุ้มลงรักสีดำ ผมแปลกใจ ไม่เคยเห็นผู้หญิงแขวนตะกรุดดอกใหญ่ขนาดนี้ อย่างมากก็เป็นตะกรุดเล็กจิ๋วแขวนไว้กับสร้อยพระ ผมก็เลยถามน้องว่าแขวนไว้ทำไม น้องเขาก็เลยเล่าให้ฟังยาวเลย เรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่น้องเขาอายุราวๆ10 ขวบ วันหนึ่ง มีญาติจากต่างจังหวัดมาขอพักอยู่ด้วยชั่วคราว ระหว่างเดินทาง ญาติคนนี้มีศักดิ์เป็นอา แต่ก็ไม่ใช่อาแท้ๆ เขาพักอยู่แค่คืนเดียว แล้วก็เดินทางต่อไปจังหวัดอื่น แต่หลังจากญาติออกจากบ้านไปแล้ว แม่ของน้องก็ล้มป่วย มีอาการแปลกๆ ตัวไม่ร้อนไม่เย็น ไม่มีไข้ ไม่เหมือนคนป่วยทั่วไป เอาแต่นอนซมหน้าตาซูบเซียวอยู่ในห้อง พ่อออกจากห้องมาได้ ก็เอาแต่กิน กินทีละมากๆ จนไม่น่าเชื่อว่าอาหารเหล่านั้นเข้าไปในท้องได้หมด แล้วก็ยังกินของดิบๆ พวกเนื้อสัตว์เข้าไปอีก กินเสร็จแล้วก็เข้าห้องนอน ไม่พูดไม่จากับใคร กินมาก แต่ร่างกายกลับผอมลง พอมีคนไปถามไถ่อาการป่วย ก็ทำตาขวางใส่ คนในบ้านเห็นว่านี่ไม่ใช่การป่วยไข้ธรรมดา ก็เลยไปหาคนช่วย จนได้รับคำแนะนำว่ามีพระที่มีวิชาอาคมอยู่ที่ไหน ก็ไปตามหาแล้วนิมนต์ท่านมาช่วย เมื่อพระมาถึงบ้าน ท่านก็เข้าไปดูคนป่วย เอาข้าวสารเสกออกมาโปรยใส่ แม่ของน้องซึ่งนอนอยู่ก็ร้องโวยวายดิ้นรน เหมือนเจ็บปวดมาก คนในบ้านจึงมั่นใจว่าแบบนี้ต้องโดนผีเข้าแน่ๆ พระท่านก็ทำพิธีต่อไป ซึ่งน้องเขาก็จำไม่ค่อยได้ว่าทำอะไรบ้าง แต่เขาบอกว่าก็น่าจะมีการสวดรดน้ำมนต์แล้วก็ผูกสายสิญจน์ให้ ซึ่งแม่ของน้องก็หายดีในเวลาต่อมา พระที่นิมนต์มาท่านถามว่าแม่ไปทำอะไรมาบ้าง หรือเดินทางไปไหนต่างถิ่นไกลๆหรือเปล่า จนในที่สุดก็สรุปได้ว่าน่าจะเกิดจากโดนปอบเข้าสิง และปอบนั้นคงมากับญาติที่มาพักที่บ้านในตอนนั้น พระท่านก็บอกว่าอย่าไปโกรธเคืองญาติคนนั้นเลย เขาคงไม่รู้ว่ามีปอบติดมากับเขาด้วย พอมันมาเจอคนที่มันเข้าสิงสู่ได้ มันก็เลยเล่นงานเอา พวกชาวบ้านที่ทราบเรื่องก็บอกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะทางท้องที่ที่อยู่มาไม่เคยมีผีปอบ หรือไม่เคยมีคนที่ป่วยลงด้วยอาการพิกลแบบนี้ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันต่อไปว่าผีพวกนี้มันคงหิวโหยมา กินเอากินเอาเท่าไหร่ก็ไม่พอ ถ้ามันกินไม่อิ่มแล้วแล้วก็ คนที่โดนมันสิงนั่นแหละ ที่จะโดนกินตับไตไส้พุง จนผอมแห้งตายไปในที่สุด จากนั้นปอบก็จะออกหาผู้เคราะห์ร้ายรายใหม่มาเป็นอาหารของมัน คุณตาคนหนึ่งเล่าว่า บางคนที่ปลูกว่านศักดิ์สิทธิ์ว่านอาถรรพ์ไว้มากๆ ทำผิดตำรา หรือถึงเวลาต้นว่านมันลงหัวแล้วไม่เก็บไม่กู้ มันก็กลายเป็นปอบได้ ทีนี้มันไปกินใครแล้วโดนคนมีวิชาจับได้ พอถามชื่อมันก็จะอ้างชื่อเจ้าของนั่นแหละว่าเป็นปอบ พ้นเหตุการณ์นั้นไปนานหลายเดือน แม่ของน้องก็สุขภาพดีขึ้น แต่คราวนี้น้องเขากลับล้มป่วยด้วยอาการแบบเดียวกับแม่ และความรุนแรงของอาการนั้นหนักกว่า คือมีลักษณะท่าทางที่เปลี่ยนไปด้วย จากเด็กผู้หญิงเรียบร้อย กลายเป็นพูดจาฉุนเฉียวหยาบคาย แล้วก็เก็บตัวไม่ออกจากห้อง จะออกมาแต่เวลามืดค่ำ ที่เหมือนกันก็คือ จะกินอาหารมากๆ กินเนื้อดิบ และกินเหล้า หากไม่ได้กินก็จะอาละวาดรุนแรง เหล้าที่กินเข้าไปก็เป็นเหล้าพื้นเมือง พูดตรงๆ ก็เหล้าเถื่อนที่ชาวบ้านต้มนั่นเองแหละครับ เหล้าพวกนี้ดีกรีสูง แต่น้องเขาเป็นเด็ก กินเข้าไปทีละขวดสองขวดกลับไม่เมาเลย น้องบอกว่าเหล้าแรงขนาดนั้น ผู้ใหญ่กรอกเข้าไปเป็นขวดๆโดยไม่พัก ถ้าไม่หลับพับก็อาเจียน แต่น้องกลับไม่มีท่าทีเหมือนคนเมาแม้แต่นิดเดียว เมื่ออาการเป็นแบบเดียวกับที่เคยเห็น พ่อของน้องจึงรีบไปนิมนต์พระอาจารย์พาท่านขึ้นรถจากอีกจังหวัดมาทำพิธีให้อีกครั้ง คราวนี้ท่านทั้งซัดข้าวสารพรมน้ำมนต์ให้คนเอาสายสิญจน์เอาพระไปคล้องก็ไม่หาย น้องกลับหัวเราะใส่ เสียงที่หัวเราะก็ไม่เหมือนเสียงเด็กผู้หญิงแต่เหมือนผู้ชายตัวโตๆ พระท่านว่ามันคงไม่ใช่ผีตัวเดิมแล้ว มันต้องเป็นผีที่มีฤทธิ์มากกว่าที่ท่านจะปราบได้ พวกชาวบ้านถึงกับหน้าเสีย ไม่รู้ว่าจะไปหาใครมาปราบผี หลวงพ่อท่านจึงแนะนำว่าให้ไปหาอาจารย์คนหนึ่งของท่าน ซึ่งเป็นฆราวาสแล้ว ท่านก็บอกชื่อบอกที่อยู่ของอาจารย์ท่านให้ พ่อของน้องจึงไปตามที่ท่านบอก ต้องขับรถไปไกลหลายจังหวัด สอบถามทางไปเรื่อย จนไปเจออาจารย์ท่านจนได้ เป็นชายชราผมขาว สวมเสื้อผ้าเก่าๆมอมแมม ดูเหมือนคนแก่ชาวบ้านธรรมดา บ้านปลูกกระท่อมอยู่ในไร่อ้อยโดดเดี่ยว พอได้รู้เรื่องที่เกิดขึ้น ท่านก็ยินดีมาช่วยทันที โดยไม่ถามถึงเงินทองเลยสักคำ ทันทีที่พ่อพาท่านมาถึงบ้าน ลงจากรถได้ ท่านก็เดินกระทืบเท้าขึ้นบันไดดังตึงๆ พ่อแม่น้องเล่าว่าเหมือนบ้านสั่นสะเทือนไปทั้งหลัง น้องที่อยู่ในห้องก็ร้องกรีดขึ้นสุดเสียง โดยที่อาจารย์ยังไม่ได้เข้าไปถึงตัวบ้านเลย ตอนนั้นแม่อยู่กับน้องในห้อง ก็เลยเห็นว่าน้องดูหวาดกลัวมากๆ ผิดจากปกติที่แสดงท่าทางข่มขู่คนอื่นให้กลัวตลอด อาจารย์ท่านเดินพรวดๆเข้ามาในบ้าน โดยที่ไม่ต้องมีใครบอกว่าน้องอยู่ห้องไหน แล้วก็เปิดประตูเข้าไป เจอน้องที่กำลังกระเสือกกระสนดิ้นรนหนี พ่อแม่บอกว่าเห็นอาจารย์ทำมือวนๆ เหมือนขีดวงล้อม แล้วก็รวบๆคว้าจับอากาศแถวๆหัวของน้อง จากนั้นเอาสายสิญจน์มัดๆ แล้วเก็บใส่ย่าม แค่นี้เท่านั้น น้องก็ทรุดล้มลงนอนหลับ อาจารย์ก็เดินออกจากห้องไป แล้วเรียกพ่อมาหาบอกว่าที่บ้านนี้มีเคราะห์ผีปอบมันเลยรุม มันไม่ได้มาแค่ตัวเดียว ถ้าใครจิตไม่เข้มแข็ง จะโดนมันรุมกินจนตาย ผีปอบมันไม่เหมือนผีอื่น บางตัวก็เกิดจากพวกมีอาคมแก่กล้า มันก็เลยไม่กลัวพระสงฆ์องค์เจ้า แต่พระพุทธเจ้านั่นแหละท่านสูงสุดกว่าทุกสิ่ง สูงกว่าเทวดา ให้ไปหาพระพุทธรูปมาตั้งไว้ในบ้าน องค์เล็กๆก็ได้ ทำหิ้งพระตั้งไว้ให้ดี มันระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระอริยเจ้าทั้งหลายไว้ ก็จะปัดเป่าสิ่งที่ร้ายออกไปได้ แล้วท่านก็ให้สายสิญจน์ไว้จำนวนหนึ่ง บอกให้เอาผูกข้อมือกันไว้ พอจะคุ้มกันได้บ้าง สำหรับนางหนูนั่น เป็นคนที่ต่อไปจะเจอเรื่องพวกนี้ได้ง่าย ให้มันแขวนตะกรุดนี้ไว้ตลอดเวลาห้ามถอดออก ต้องแขวนไปจนโต จนกว่าจะพ้นวัยเบญจเพสถึงค่อยถอดออกได้ ซึ่งก็คือที่มาของตะกรุดที่น้องเอาแขวนไว้นั่นเอง น้องยังเล่าอีกว่า หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็กลายเป็นคนมีเซนส์เห็นอะไรแปลกๆที่คนไม่เห็น เธอบอกว่ายิ่งเวลาไปโรงพยาบาลนะพี่ นั่นละแหล่งรวมเลย เห็นเขาเดินกันเต็มไปหมด ผมถามยิ้มยิ้มว่าเขานะใคร น้องก็เลยสวนกลับว่า เขาก็พวกที่พี่ก็รู้ว่าใครไงล่ะ แล้วเธอก็หัวเราะชอบใจ ผมถามต่ออีกว่า แล้วจะแขวนตะกรุดไปถึงอีกเมื่อไหร่ เธอตอบว่า ตอนนี้ก็แขวนจนชินแล้ว เลยวัยเบญจเพสมาสักพักแล้ว ก็คงแขวนไปเรื่อยๆละมั้ง อีกเหตุการณ์หนึ่ง คือตอนผมไปภาคอีสาน ไปเที่ยวกับเพื่อนและญาติๆของเพื่อน ที่เราไปเที่ยวกัน ก็เป็นท้องนาแถวๆบ้านเพื่อนนั่นเอง เพื่อนเรียกว่าไปกินข้าวป่า คือไปหากับข้าวเอาข้างหน้า คือไปหาปลาหาหอยในลำห้วย หาไข่มดแดง กระปอม จักกะจั่นตามต้นไม้ หาผักตามริมคันนามากินกัน เราเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน แต่ทุกมื้อก่อนที่จะกิน ลุงสุจะตักอาหารนิดหน่อยใส่ใบไม้ไปวางที่จอมปลวกก่อน แกบอกว่าให้เจ้าที่เจ้าทางเขากินก่อน แล้วก็มีคืนหนึ่ง ขณะที่เรากำลังดื่มกินกันอยู่รอบกองไฟหน้าเถียงนา พ่อของเพื่อน จากนี้ก็จะขอเรียกว่าพ่อก็แล้วกันนะครับ พ่อกับลุงสุก็ลุกขึ้นยืนมองไปในทุ่งนา แล้วหันมองหน้ากัน ท่าทางทั้งสองตั้งใจมองฝ่าความมืดออกไป และตั้งใจฟังเสียงจากเบื้องนอก ทำเอาพวกเราเด็กๆรีบเงียบเสียงแล้วตั้งใจฟังบ้าง แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้ยินอะไร พ่อกับลุงสุทำท่าทางให้เราเงียบๆแล้วหยิบไฟฉายกับปืนออกเดินไปส่องดูรอบๆเถียงนา เราก็นั่งกันตัวเกรงไม่กล้าถามว่าท่านเห็นอะไร จนสักพักท่านก็กลับมานั่งเหมือนเดิมแต่วางปืนไม่ห่างตัว เราถามว่าอะไร ท่านก็ส่ายหน้าบอกไม่มีอะไรหรอก แล้วก็เตือนว่ากลางคืนอย่าเดินออกไปไกลนักนะเผื่อมีงูมีตะขาบ จนพ่อไปนอนแล้วเราถามลุงสุอีกทีลุงถึงบอกว่าพ่อกับลุงเห็นบางอย่างที่ไม่ค่อยดีเหมือนคนแต่ไม่ใช่พอพูดเท่านี้พวกเราก็ขนลุกเกลียวเลยครับ ลุงบอกว่าไม่เป็นไรหรอก อย่าออกไปเดินมั่วซั่วก็แล้วกันก่อนนอนก็สวดมนต์ด้วยล่ะ ลุงบอกแค่นั้นแล้วเดินหนีไปนอน คืนนั้นผมนอนอยู่บนเปล หลับไปแล้วตื่นขึ้นมากลางดึก ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลุยกอหญ้าอยู่รอบๆเถียงเสียงเดินช้าๆซวบซาบแบบเสียงเดินระยอดหญ้าแห้งทีแรกก็คิดว่าลมพัดแต่มันดังเป็นจังหวะเหมือนคนเดินจนทนรำคาญใจไม่ไหว ก็เลยผงกหัวขึ้นเอาไฟฉายส่องดูแต่ไม่เห็นอะไรผิดสังเกต กวาดแสงไฟไปทั่วไม่พบใครก็ล้มตัวลงนอนต่อ พอรุ่งเช้าเรากินอาหารเช้าเสร็จก็จะกลับเข้าหมู่บ้านซึ่งเป็นการกลับแบบปุบปับ เพราะลุงกับพ่อเร่งให้กลับ ทั้งที่เราออกเดินทางกันบ่ายๆก็ยังได้ เราขนของขึ้นท้ายรถกระบะบางคนก็ขึ้นไปนั่งบนรถแล้วพ่อเป็นคนขับก็สตาร์ทเครื่องเตรียมเดินทางแต่ผมยังอยู่ข้างล่างเพราะรอจะถ่ายรูปทุกคนที่นั่งท้ายกระบะ ลุงสุนั้นยืนอยู่บนพื้นเอนตัวพิงท้ายรถเพื่อนผมกับญาติญาติก็นั่งยิ้มรอบนรถ ผมยกกล้องขึ้นจะถ่ายก็ได้ยินเสียงคนวิ่งตึกๆมาจากทางด้านหลังผมเอี้ยวตัวหันไปมองว่าใครเพิ่งมาก็รู้สึกถึงความเย็นวูบหนึ่งผ่านข้างตัวไปทางท้ายรถ เหมือนมีคนวิ่งเร็วๆผ่านเรานะครับแต่มองไม่เห็นใครเลยขณะที่ผมตกตะลึงอยู่นั้นผมก็เห็นลุงสุยกกำปั้นต่อยใส่อากาศตวาดว่าไป แล้วแกก็หันไปดึงมีดพลายาวจากท้ายรถไล่ฟันอากาศฉับๆพวกเราตกตะลึงว่าแกทำอะไรลุงสุก็ตะโกนบอกว่ารีบๆไปไปขึ้นรถ ผมก็วิ่งไปขึ้นรถด้วยความงุนงง ลุงสุวิ่งกลับมาที่รถแล้วกระโดดขึ้นนั่งท้ายกระบะพ่อก็ออกรถทันที ลุงสุตะโกนบอกเพื่อนผมว่าเอาปืนมาเพื่อนผมยื่นปืนลูกซองให้แกก็ยกขึ้นลำยัดลูกปืนที่ล้วงออกมาจากกระเป๋ากางเกงว่าคาถาเงมงำแล้วยิงตูมออกไปทางท้ายรถ เรางงกันมากว่าแกยิงอะไรแกยิงเสร็จก็ยัดลูกเข้าไปใหม่แล้วท่องอะไรก็ไม่รู้แต่หนนี้คือแค่ถือเตรียมพร้อมเอาไว้ไม่ได้ลั่นไกล ส่วนพ่อก็ขับรถแบบแทบจะเหาะออกมาเลยจนกลับมาถึงบ้านนั่นแหละพ่อกับลุงถึงเล่าให้ฟัง พ่อบอกว่าที่เราเจอนั้นมันคือปอบ มันไม่มีตัวตนให้เห็นหรอกแต่ท่านรู้สึกได้ว่ามันมาเท่าที่ผมทราบจากเพื่อนคือพ่อของเขากับลุงสุนั้นมีวิชาอยู่พอตัวเพราะบวชอยู่นานทั้งคู่และศึกษาวิชามาจากอาจารย์เดียวกันที่เถียงนานั้นท่านทั้งคู่รู้สึกพร้อมกันว่ามีอะไรบางอย่างมุ่งตรงมาทางเถียงนาเลยลุกไปส่องไฟดูที่ส่องไฟก็เพื่อดูว่าเป็นสัตว์หรือเป็นคนส่วนผีน่ะเราไม่เห็นมันง่ายๆหรอก ทีนี้มันคงจะรู้ว่ามาเจอคนมีวิชาก็เลยวนอยู่รอบๆไม่กล้าเข้ามา ลุงสุบอกว่าตอนผมจะถ่ายรูปมันวิ่งเข้ามาจะอาศัยเกาะติดรถเราไปด้วยเสียงตึกๆน่ะไม่ใช่เสียงฝีเท้ามันหรอกแต่มันทำให้เราตกใจ ใครขวัญอ่อนมันก็จะเอาคนนั้นแหละ แกเลยตวาดแล้วต่อยใส่มันผมถามว่าต่อยโดนไหมแกก็ขำแล้วบอกว่าจะไปโดนอะไรแต่เป็นการข่มขวัญกันด้วยจิตน่ะคนใจแข็งมีตบะอำนาจมากกว่าผีผีก็หนีไป แต่ที่ให้รีบเพ่นออกมาเพราะไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาเล่นลูกหลานคนไหนหรือเปล่าปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าโดนปอบเข้าถึงไล่ออกไปได้ก็เจ็บไข้ไปนานแหละ ผมฟังแล้วก็คิดว่ายังมีเรื่องพิศวงเหนือการพิสูจน์ที่เราไม่รู้อีกมากมายถ้าไม่ได้รู้สึกด้วยตัวเองผมก็คงไม่เชื่อบางทีจะคิดว่าลุงแกมโนหลอกตัวเองหรือแกล้งหลอกพวกเราเล่นสนุกสนุกไปเท่านั้น
เจ้าคือทายาทคนต่อไป